กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้นำพระสวยๆเอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อมาให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนี่ครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นกรมตำรวจนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับนี่ครับเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากนะครับรุ่นแปดสิบปีนะครับแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับเจ้าของเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยครับผมเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับกระไหลทองมีอยู่สององค์นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับโสธรกรมตำรวจนะครับใบหน้าหลวงพ่อยิ้มสวยๆนะครับจมูกโด่งๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะหล่อเต็มๆนะครับหล่อเต็มๆนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับด้านหลังเป็นตาโล่นะครับตาโล่ตำรวจนะครับตรแปดสิบปีนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับ อ่าต่อไปนะครับองค์ที่สามเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับองค์ที่สามเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้องค์ที่สามต่อไปองค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่นะครับนี่ฮะเป็นกระไหลเงินเหมือนกันนะครับนะ องค์ที่สี่เป็นกระไหลเงินเหมือนกันนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับอ่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะราคาเปิดนะครับต่อรองได้นะครับต่อรองได้นะครับต่อไปนะครับเป็นชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับอันนี้เป็นจีวรลายดอกนะครับสวยๆเลยนะครับพิมพ์แต่งพิมพ์แต่งกระไหลทองนะครับพิมพ์แต่งกระไหลทองใต้ฐานอ่าต่อโค้ดนะครับใต้ฐานต่อโค้ดนะครับ ทำมาจากอกเรานะครับมีอยู่สององค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่ง นะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองครับ อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับพูดไวยังไงไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผม อ่าต่อไปนะครับผมเป็นอ่าหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อเขาเรียก เปียกทองนะครับเปียกทองนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมเปียกทองนะครับหายากนะครับเนื้อสวยมากนะครับอย่างกับทองคำเลยนะฮะ อ่าเอา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สององค์นะครับมีอยู่สององค์นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ อ่านี่ครับนี่องค์ที่สองนะครับผม อ่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปจะเป็นนี่ครับ อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ รุ่นกรมตำรวจเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์เล็ก รุ่นประวัติศาสตร์ นี่เขาเรียกประวัติศาสตร์ ตำรวจแปดสิบปีนะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับผม อันนี้เอา สองพัน บาทแล้วกันนะครับ สองพัน บาทนะครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเป็นเนื้อ อ่าเขาเรียกอะไรกระไหลทองนะครับ นี่ครับแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับกระไหลทองนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับ อ่าต่อไปรายการต่อไปนะครับ เป็นนาคปกนะครับ พระนาคปกนะครับนี่ฮะกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ นาคปกคมๆนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ หลวงปู่โตะนะครับ วัดประดู่ชิมพลีนะครับ อันนี้เอา สองพัน บาทนะครับ มีอยู่สององค์นะครับ อ่ามีอยู่สององค์นะครับ นาคปกหลวงปู่โตะนะครับ สองพัน บาทนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับอ่าต่อไปรายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับกระไหลทองสวยๆเลยหน้าผากสามเส้นนะครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับ เป็นเม็ดแตงนะครับ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ มีอยู่สององค์เหมือนกันนะครับ อ่ามีอยู่สององค์นะครับ เอาองค์ละ สองพัน บาทนะครับ เปิดไว้องค์ละ สองพัน บาทนะครับผม อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆครับ เนื้อสวยๆนะครับ มีรอยปริรอยแยกนะครับ มีลงรักบางๆนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนื้อหนึกนุ่มแห้งเก่านะครับ หนึกนุ่มแห้งเก่าเลยนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับผม อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับนี่ครับ องค์ที่สองนะครับนี่ฮะเนื้อสวยๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ เนื้อดีพิมพ์ดีนะครับ เนื้อดีพิมพ์ดีนะครับนี่ฮะเนื้อปึ๊กๆเลยนะครับแห้งๆนะครับเก่าๆนะครับ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ สมเด็จนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับอ่าองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์ที่สามนะครับ อ่าจะมีรอยปริรอยแยกนะครับของเนื้อนะครับ เนื้อจะย่นๆแห้งๆนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปเป็นรูปนะครับนี่ครับ รูปหลวงพ่อกวยนะครับนี่ยุคต้นเลยนะครับ ด้านหลังเป็นสิงห์นะครับ งาแกะฝังตะกรุดมีจีวรด้วยนะครับ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นแหวนนะครับนี่ครับแหวนเพชรกับนะครับ แหวนเพชรกับหลวงพ่อทบนะครับ ปีน่าจะศูนย์ห้านะครับ อ่าแหวนเพชรกับหลวงพ่อทบนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหัวแหวนนะครับ เป็นหัวแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ หัวแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อเงินนะครับ ลายธงชาตินะครับนี่ครับผม เอา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับ สวยจัดจ้านเลยรุ่นแรกนะครับ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับต่อไปนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับนี่ฮะเบี้ยแก้เอาลูกละ สองพันห้าร้อย นะครับนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่หนึ่งครับ ต่อไปลูกที่สองครับ อันนี้ลูกที่สองนะครับสวยๆเลยนะฮะ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ลูกที่สามนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปลูกที่สี่ ก็จะเป็นเบี้ยลงรักนะครับลงรักถักเชือกนะครับปิดทอง เก่าๆเลยนะครับลงรักถักเชือกปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ลูกที่สี่นะครับเบี้ยแก้มีอยู่สี่ลูกนะครับพี่ๆสนใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับจะเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ แปะจีวรด้วยนะครับด้านในเป็นเลี่ยมพลาสติกมาแบบโบราณแล้วก็เลี่ยมเงินทับอีกทีนะฮะ อันนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่ามีอยู่สององค์นะครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับต่อไปนะครับเป็นกะลาตาเดียวนี่ฮะกะลาตาเดียวหลวงพ่อน้อยนะครับแกะเป็นราหูนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สามลูกนะอันนี้ลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่หนึ่งครับนี่ต่อไปลูกที่สองแกะเป็นราหูนะครับนี่ฮะกะลาตาเดียวนะครับแกะเป็นราหูนะครับ อันนี้ลูกที่สองนะครับผม เอา สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้ลูกที่สาม อ่ามีอยู่สามลูกนะครับเอาลูกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ใหญ่วัดพระโคะนะครับปิดทองกรรมการนะครับเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านนะครับวัดพระโคะนะครับปิดทองกรรมการนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับอันนี้เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทครับวัดพระโคะนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะมีเป็นพิมพ์นี่เขาเรียกพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับเป็นพิมพ์กรรมการเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วจะมีพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ต่อไปเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับปิดทองกรรมการนะครับเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดสวยๆเลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผมเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าเนื้อว่านจะมีสี่องค์นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์ต้อพิมพ์พระรอดนะครับแล้วก็พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ชรูดนะครับพิมพ์ชรูดนะครับเอา สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปมาดูอีกอันหนึ่งครับแหวนเพชรกับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับมีอยู่สองวงอันนี้วงที่สองนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับเปิด สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับมาดูเป็นพระหูยานลพบุรีนะครับนี่ครับคาบประหลอดวิ้งวิ้งเลยนะครับคาบประหลอดวิ้งวิ้งเลยนะครับสวยนะครับองค์นี้นะฮะเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่สององค์นะครับพระหูยานนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับตอนนี้องค์ที่สองนะครับอ่ะองค์ สองพันห้าร้อย บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับต่อไปเป็นพระนาคปกลพบุรีชินเงินครับพระนาคปกลพบุรีชินเงินนะครับองค์นี้เป็นชินเงินนะครับ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ พูดไวหน่อยนะครับไปไวหน่อยไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องซูมนิดนึงนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นเตารีดนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับอ่า ครับเบ้าเดิมๆเลยนะครับเอาองค์ละ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งครับ สองพันห้าร้อย บาท ต่อไปองค์ที่สองครับ อ่านี่องค์ที่สองนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับคาบเบ้าเดิมๆนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับผม พระสวยเดิมนะครับไม่ค่อยผ่านการใช้นะครับ พระสวยเดิมไม่ค่อยผ่านการใช้นะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับ อ่าองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่หก อ่ามีอยู่หกองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับผมองค์นี้สวยนะครับ ครับเบ้าเดิมๆนะครับหล่อเดิมๆนะครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับผม อ่าองค์ละ สองพันห้าร้อย นะครับอ่าต่อไปรายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะครับผมเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับองค์นี้ก็เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับพูดไวหน่อย มีเยอะนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ยาขัดแดงๆเลยนะครับรุ่นก้นลายเซ็นนะครับอันนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อย บาท อ่ามีอยู่สององค์นะครับมีอยู่สององค์นะครับ เลี่ยมเงินนะครับอ่านี่องค์ที่สองนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปรายการต่อไปเป็นสิงห์นะครับงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับอ่าตัวนี้เอา สามพัน นะครับสิงห์งาแกะนะครับสิงห์สามขวัญนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับต่อไปเป็นราหูนะครับนี่ฮะเครื่องราง นะครับนะหลวงพ่อน้อยนะครับมาหลวงพ่อน้อยราหูวัดศรีตาทองครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สองชิ้นครับ มีอยู่สองชิ้นนะครับราหูวัดศรีตาทองนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นนาคปกนะครับสนิมแดงลพบุรีนะฮะนี่ฮะแตกใยแมงมุมสวยๆเลยนะครับ องค์นี้เอา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ นาคปกลพบุรีนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูเป็นพระร่วงนะครับสุโขทัยนะฮะ วันนี้เหมามายกชุดเลยนะครับ อันนี้เอาองค์ละ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ เป็นเนื้อสนิมแดงนะครับ ดูนะฮะสนิมแดงนะครับ แตกใจแมงมุมเก่ากึกเลยนะครับอ่าสวยมีหน้ามีตาทุกองค์นะครับ เอาองค์ละ สามพัน บาทนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับผม องค์ที่หนึ่งครับ สามพัน บาทครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สอง อันนี้องค์ที่สองนะครับ เป็นพระร่วงหลังรางปืนพิมพ์ประธานพรนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับผม อ่าองค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สาม สวยทุกองค์เลยนะครับ สวยทุกองค์เลยนะฮะ องค์ที่สามนะครับ สามพัน บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับ สามพัน บาทครับ อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า นะครับ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ อันนี้องค์ที่ห้านะครับผม องค์ที่ห้านะครับผม องค์ที่ห้าต่อไปองค์ที่หกครับ อ่าพระร่วงหลังรางปืนนะครับ องค์ที่หกครับ นะเนื้อสวยๆเลย เนื้อสวยมากนะครับพระร่วงชุดนี้นะครับ ดูนะครับ เนื้อเก่าปึ๊กเลย นะครับ แตกใจเมืองมุมสวยด้วยนะครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับผม องค์ละ สามพัน บาทนะครับ สอง สามพัน บาท ต่อไปเป็นตลับหมากนะครับ อันนี้เป็นฝาตลับหมากหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ฮะหายากนะครับ ลงลายลงถมด้านหลังมีจานด้วยนะครับ เต็มสูตรเลยนะครับ ด้านหลังมีจานเต็มสูตรเลยนะครับ อ่าฝาตลับหมากหลวงพ่อเดิมนะครับ เอา สามพัน บาทนะครับ นี่ของหายากนะครับ สามพัน บาทนะครับ อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ รายการต่อไปมา ชมกันต่อเลยนะครับ เป็นตะกรุดหยุดมัจจุราชหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับนี่ เก่ากึกเลยนะครับ เก่ากึกเลยนะครับ รักแห้งๆนะเลี่ยมเงินหนาๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตะกรุดหยุดมัจจุราชนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับอ่าต่อไปนะครับผมเป็นรูปรอนะครับ ชินราช อินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับ อันนี้ไม่มีกระไรนะครับ อันนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ขยับไปไวหน่อยนะครับ ไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นสมเด็จงาแกะหลวงพ่อเดิมครับ สมเด็จงาแกะหลวงพ่อเดิมวันนี้ได้มาหลายชิ้นนะครับเนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ งาแกะนะครับผม เอาชิ้นละ สามพันห้าร้อย ครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับนี่องค์ที่หนึ่งครับผมนี่องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ สวยมากนะครับองค์ที่สองนะครับสวยมากชุดนี้นะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับ อ่าอันนี้องค์ที่สามนะครับผม ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับอันนี้เปิดไว้ชิ้นละ สามพันห้าร้อย นะครับองค์ที่สี่ครับ อ่าต่อไปองค์ที่ห้าครับ นี่องค์ที่ห้าครับผม สวยนะครับสวยเลยนะครับจะเหมายกชุดได้เลยนะครับอันนี้องค์ที่หกครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ด อันนี้องค์ที่เจ็ดครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับอ่าองค์ที่เจ็ดนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็นเสือนะครับเสือหลวงพ่อปานนะครับ อ่าเลี่ยมเงินสวยๆเลยนะครับ เอาตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งครับผมตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปตัวที่สองครับ อันนี้ตัวที่สอง สวยทุกตัวเลยนะครับชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับอ่าตัวที่สองนะครับต่อไปตัวที่สามนะครับ อันนี้ตัวที่สามนะครับผม ต่อไปตัวที่สี่ครับ อ่าอันนี้ตัวที่สี่ นะครับ ต่อไปตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้าครับ เสือหลวงพ่อปานนะครับ ต่อไปตัวที่หกครับ อ่าเก่าๆนะครับนี่ตัวที่หกครับผม ต่อไปตัวที่เจ็ดครับ อันนี้ตัวที่เจ็ดครับ ตัวที่แปดครับ ตัวที่เก้าครับ ตัวที่เก้านะครับ ตัวที่สิบ นะครับชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญนะครับชินราชนะครับ อ่าเหรียญชินราชที่ระลึกนมัสการพิษณุโลกนะครับเหรียญสวยนะครับเหรียญพุทธชินราชเหรียญนี้ฮะ นี่ฮะสวยคมนะครับมีหน้ามีตานะครับ อ่าเหรียญนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทครับผมเหรียญหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ารายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ อ่าปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าต่อไปเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธเนื้อเงินลงยานะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ อันนี้เปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทครับผม สามพันห้าร้อย บาท อ่ารายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับวัดพญาตนะครับเนื้อเงินลงยานะครับเนื้อเงินแท้เลยนะครับเอา สามพันห้าร้อย บาทครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดครับผมหลังพระอาจารย์ทิมครับเนื้อเงินลงยาสีแดงครับสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ารายการต่อไปนะครับหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับอันนี้ก็เอา สามพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อเงินหมดเลยนะครับ อ่าชุดเหรียญนี่เป็นเนื้อเงินหมดเลยนะครับนี่เหรียญที่สองนะครับหลวงพ่อกันนะครับเหรียญที่สองครับเนื้อเงินนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงปู่สุขนะครับ วัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับผม สามพันห้าร้อย บาทครับผม รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อโสธรครับผม สามพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อฉุยนะครับ วัดคงคารามนะครับเพชรบุรีนะครับ สามพันห้าร้อย บาทครับผม หลวงพ่อฉุยมีสองเหรียญนะครับนี่เหรียญที่สอง นะครับอันนี้เป็นลงยาน้ำเงินนะครับเมื่อกี้ลงยาแดงนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ หลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับฐานบัวรอบนะครับ ฐานบัวรอบนะครับองค์นี้เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับอชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ